ก็แนวทางของสมาคมตอนนี้นะคะ ก็คือหลักๆเลยเราต้องการที่จะโปรโมทกีฬาให้เป็นที่รู้จักภายในหมู่คนไทย ตอนนี้เนี่ยกีฬาเนี่ยฮอตฮิตมากภายในหมู่ชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็คนไทยจำนวนจำกัด แต่ว่าปีนี้และปีถัดๆไปเนี่ยสมาคมเนี่ยมีแนวทางที่จะโปรโมทกีฬาให้เป็นที่แพร่หลาย แล้วก็เป็นที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนไทย แนวทางนั้นเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเราจะ จัดตั้งทีมชาติไทย ซึ่งเราก็ได้มีการคัดตัวทีมชาติไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วตอนนี้ก็ได้ทีมชาติของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในทีมชาติของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนักกีฬามาจากหลากหลายชนิดกีฬานะคะ มารวมตัวกัน แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็น ambassador ของ Padel นะคะ ซึ่งก็คือเราจะมีทีมชายก็จะเป็นคุณมิกกี้ ทีมหญิงก็จะเป็นน้องเมย่าที่จะช่วยโปรโมทกีฬาให้เป็นที่แพร่หลายมากขึ้น เรามีการเปิดรับสมัครการคัดตัวนักกีฬาทีมชาติ เพื่อที่จะให้เปิดกว้างให้สำหรับคนทั่วไปได้มาลองคัดตัวทีมชาติ ซึ่งก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากมาคัดตัวกันทั้งหมดกว่า 60 คน ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการ ก็ประกอบไปด้วยนักกีฬามืออาชีพ เป็นนักกีฬาชาวสเปนทั้ง 3 ท่าน แล้วก็มีโค้ชชาวไทย แล้วก็ตัวแทนจากสโมสรต่างๆ ที่กรุงเทพนะคะ ส่งตัวแทนมาร่วมคัดตัว ตอนนี้ได้นักกีฬาทีมชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมชาย 13 คน ทีมหญิง 13 คน น้องๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะคะ ไปแข่งรายการแรกนะคะ คือเอเชียคัพ ที่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์เดือนตุลาคม Padel ซึ่งตอนนี้เป็นที่แพร่หลายมากในระดับโลกเนี่ยนะคะ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่แพ้เทนนิส เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยที่มีการแข่งขันระดับโลกของ Paris Major ทุกวันนี้คือใช้ stadium เดียวกับเทนนิสก็คือโรลองการอสแล้วก็เงินรางวัลกว่า 40 ล้านบาท ดังนั้นก็เป็นโอกาสถึงบอกน้องๆทุกๆคนว่าให้มาลองดู เพราะมันเป็นโอกาสสำหรับเราที่จะเป็นโอกาสใหม่ๆ ให้เราลองให้เราเข้าไปสู่อาชีพนี้ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางของสมาคมด้วยหนึ่งที่อยากผลักดันให้คนไทยได้มีอาชีพในกีฬา Padel ไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือต่างๆนานา เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยโค้ชเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเกือบทั้งหมด รายได้การ coaching เนี่ยก็ค่อนข้างราคาแพงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อยากส่งเสริมให้เป็นโอกาสของคนไทย
เป็นกีฬาใหม่ครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าแบบสักอีกนิดหน่อย ก็อาจจะเป็นกีฬาที่สามารถสร้างอาชีพได้ แล้วก็ มีคนหันมาเล่นมากขึ้นครับ ดังในพวกสเปน พวกยุโรปเล่นกันค่อนข้างเยอะ ในไทยก็ถือว่าเป็นกีฬาใหม่ที่คนไทยรู้จักแล้วกัน จริงๆ พวกต่างประเทศอะไรเงี้ยมันมีมานานแล้ว ก็คือมันมีเงินรางวัลที่เข้ามาคล้ายๆกีฬาเทนนิสเลย ถ้าคุณสามารถเป็นโปรได้คุณก็เลี้ยงชีพตัวเองได้ยันยาวๆเหมือนกัน ของผมก็ภูมิใจครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนๆใหม่ๆ ที่เป็นกีฬา Padel อะไรอย่างงี้ ผมคิดว่ามันเป็นกีฬาที่สนุกกีฬาหนึ่งเลย ไม่ได้ต่างกับเทนนิสเลยครับ
น่าจะใช่คือคนไทยน้อยค่ะ แล้วก็มันมีเหตุผลจับพลัดจับผลูจริงๆอะช่วงนั้นนะพิกเกิลบอลกำลังฮิต แล้วเพื่อนพี่เขาก็ชวนบอกมาตีพิกเกิลบอลแต่สายตาพี่ไม่ดีลูกมันกลวงอะแล้วเสียงมันไม่เพราะเวลาตีมัน สู้เสียงแบบ Padel มันจะเหมือนเทนนิสชอบเสียงลูกเทนนิสแต่เทนนิสก็รู้สึกเกินวัยแล้วตีไม่ไหวเพราะพี่ฝึกตอนพี่อายุ49จะ50แล้วอะ
เห็นว่าเล่นค่อนข้างจริงจังมากแล้วก็พร้อมติดทีมชาติใช่ไหมครับรุ่นแบบรุ่น
เอ้ยเอ้ยพร้อมพร้อมก็
senior
senior ไปแข่งมาเลยก็ชนะนะคะ
Padel เป็นกีฬาที่สนุกมาก คือต้องลองมาเล่น เริ่มได้ง่าย ตีโต้ได้นาน ดังนั้นคือเขาก็จะมีการพูดคุยกันระหว่างคนเล่น แล้วก็มีการท้าทายกันในเกมเยอะ เป็นกีฬาที่เล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นกับพ่อ พ่อเล่นกับเพื่อน เล่นได้ตั้งแต่อายุเยอะจนไปถึงเด็กๆ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาลองดู เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ ได้คิดนะคะ ได้วางแผน แล้วก็ได้ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยค่ะ